ที่ 1 กิโลยัง วัดแข่งกับเวลาอยู่นะมันจะได้ประมาณเพราะว่าใช้300เดินถึง9 9อยู่ มันจะเดินถึง100 เอาไป9ก่อนประมาณ600 เมตร ความจริงมันควรจะได้ 1 กิโล แต่ที่เดิน บนก็ กิโลแล้ว โดยใช้ประมาณ600 เมตรถึง700 เมตรประมาณ พัก1 กิโล 30 นาที แบ่งแขน22 นาที ตื่น เข้ารับเจ้าตื่นสายหน่อย เข้าแล้วก็รับ เข้ารับ2 ทุ่มก็มันจะรับเที่ยงคืน แล้วก็นอนเต็มที่ เราจะได้นอนเพราะว่าจะมีโซฟาเกิด ที่หาลูก อ่าง ไอแพดอ่างไอแพด แล้วก็ อ่านข่าวแล้วก็ไปรับที่ ยัง เขาได้ก็ได้ยังรู้เนี่ย เขาได้ก็ได้ยังรู้เนี่ย แต่นั้นกู้กับที่อยู่ เออแต่ที่แปลกแล้วเนาะ เมื่อตอน เข้า ต้องมีช้อน อาหาร จะครบห้าหมู่จะครบห้าหมู่ หูนักข้อหมูทางเลือกแต่อยู่ที่ นี่ของอยู่ที่คนเดียว แอลกอฮอล์ อันนี้อาจจะว่า อาจจะแปลกหน่อย ของไว้ของเบียร์ของเบียร์ของวิสกี้ของวิสกี้ยาดอง ยาดองมีท้อง เออ มันหาง่ายที่สุดคือยาดอง ยาดองนี่กินมาเมินเว้ย เออ ต้น เลือดแอลกอฮอล์เนาะ แอลกอฮอล์นี่เขาบอกว่าเบียร์ทำลายสุขภาพ แต่ลุงโนเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ใช้ปลาป่า ซึ่งเขาว่านักจะไปนักที่อยู่ในตู้ ที่สามที่สองที่สาม อันนี้ ฮะ บุหรี่บะสูบ เออ บุหรี่บะสูบ แต่ แอลกอฮอล์ เออ แก้ อันนี้ อ๋อ ก็ พอ กินข้าวตอนเมื่อไรก็กินนะนั่นอยู่ที่บ้านนี่ก็เหมา นี่หมด เราจะจัดการ ละเอียดนิดหนึ่งนะ ว่าเท่าไหร่ เออ ถ้าว่าเข้ามาเข้ามา เออ แล้ว มันอย่างเรามันช่วยว่าอะไร ช่วยอะไร ทีนี้ตอน จะลงไม่ได้ เย่ เย่นอนหน้า เย่ นี่ คือ เพราะว่าเขาอ่านใน iPad มันไม่ที่มันตะกี้เนี่ย มันตะกี้มันตื้อจ้างรถ แต่ไม่ที่ไปแต่ข้ามมามันรับยากหน่อย ใช้ ชีวิตแบบนี้มาเมินตั้งแต่ครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ อายุ รับราชการ ตั้งปี 2499ว่า แต่ คือว่าเขาที่ที่อู้เรื่องมาเรื่องนะแต่โชคดีที่ว่าให้ทวีคูณนะ อายุราชการครับทวีคูณสมัยสมัยมา1 ปีครับเป็น2 ปี 7 ปี 54 สมัยปฏิวัติ 2500 แต่คนไทยครับ เลยได้อายุราชการรับราชการ 30 ปีต้นๆแต่อายุราชการคำนวณลงมา 42 ปี อ๋อ วันนี้ป้าย แต่ตอนนั้นมันจะต้องควบคุมผู้บริหารมันจะ หมด
แฮปปี้กับการที่เปิดได้ที่เปิด
มันจะเป็นเฉพาะแต่ปฏิวัติเรื่องกล่าวสร้างการนี้มัน สมเด็จกับก็อย่างที่ ใน เข้าที่หลังเนาะแต่ก่อนหน้านี้มันหลายตาย บริการมานัก สมัยเมื่อพ.ศ. 2512 อันนี้อยู่สอง นะ ตั้งแต่ 2518ตอนที่คอมมิวนิสต์มันเข้มข้น แต่ตอนพลสมเด็จนี่ที่แกยึดไว้เมินเพราะว่า โอ้มัน สมัย นั้นเป็น
แต่เป็นป่าไม้สองตีเนาะบ้านพักนะสอง
เป็น
ไปกางเต็นท์นอนแวดบ้านพักป่าไม้เห็นนะ
เขาก็ได้ว่า
บ้านอ้ายแกมีบ้านอ้ายแกมีสองชั้นเป็นบ้านไม้นะมีสี่ห้าห้องลาดเลยทางฝั่ง
การเงินการทองแบ่งเป็นว่ามันจะควบคุมไว้อยู่ ถ้าก็เป็นของดีเนอะ
วันนั้น กิจกรรม
ผมว่า
แต่งงานได้นี่ซับมือแล้วเนาะเพราะว่า
ของดีอยู่แล้วที่ ใช้ สมาทำ
มันก็ แขกเดียว
โอ้
แล้วเจ้าบ่าวก็ได้ไปแล้วก็
ถ้าดีเข้าเลยถ้าใครสงสัยนะถ้าอย่างนี้ก็จะนิดๆ
แล้วก็
วันนั้นก็ยังเป็นอย่าง นั่นขนาด คนบ้านนอกก็แต่งงานแต่วันก็ต้องล้างผลาญ
เออ
เก็บ
อาจจะเป็นไปได้
แล้วไปยืนขอหมูเนี่ยควายเป็นตัวเลย
ก็ ใช้ชีวิตเนาะใช้ชีวิตว่าทุกคนก็อยู่ในวัยวิ่ง คนก็ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในร่างกาย คือบ่กินล้าง ออกเดิน ออกกำลังกาย ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างอารมณ์ที่ดีอารมณ์นี่สำคัญมากๆ คือ
แล้ว ของถ้าของคณะแต่งกันไป
อารมณ์ความรู้สึกว่า ถ้าเราเฒ่าแก่แล้วแบบนี้ ต้องไปคิดอย่างนั้น
แต่เมืองนอกก็ทำนะก็บอกว่าควายจริงควาย
มันต้องคิดอย่างนั้น
แล้วเอาห้อย
อะไรก็ปล่อยวางอะไรปล่อยวาง อันนี้มันพูดยากเนาะคนอื่นทำยาก มันที่ผมคิดตั้งแต่ มัน ปกติแต่ถ้าใครสามารถทำได้
มันของมันดราย
โชคดี นี่คือ
มัน
ว่า
แห้ง
อันนี้ไฟแล้วก็มีแต่
ลงได้ วางได้
แล้วเปล่าว่า
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ป่า
โอเค อันนี้ก็ เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง ควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์นี่สำคัญ อันนี้มันจ้าง โกรธลูกโกรธหลานเขาก็อย่างนี้โกรธ นะ แล้วก็ บอกว่า ขอเมื่อ อยู่ดีมีเอาไว้นะอยู่ดีมีสุข พึ่งตัวเอง แล้วก็ ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองได้ พึ่งตัวเองร่างกายของลูก ผมเข้าโรงพยาบาล
ใน
แต่ว่าออกมาแล้วจะเป็น ถ้าอยากเป็นลูกเป็นหลาน นอนป้อนข้าวป้อนน้ำ
มันไก่สูงอ่ะ ที่มันลากได้เนาะ มันลากได้
กินแล้ว แต่ว่ามันชอบ ขอละ ไปไปไป
ได้ ได้ได้
คนซอก่อน
นี่ของหมวยเปิ้ลเลยเหรอ
อ๋อ คนนี้ เล่นอันนี้ได้หรอ เหรียญเนี่ยนะ เล่นไอ้ ที่ผ่าน ปูก็มี นี่ทำนองลิเก ทำนองลิเก เล่นที่ผ่านได้หรอก
ได้
เล่นเล่น
ได้ว่า เวลาจะว่างกันหน่อย
บุญได้เจอ บุญจะไปสอนประกันไปก่อน
ทำนองอายุที่
รับไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
เด้อ
โอ้
ลาควายครับ เดี๋ยวขอ
ไปอาบน้ำก่อน
น้ำได้ไหม
ได้อาบน้ำก่อน
เหรียญ เหรียญ เอาพิณผาดมาเล่นแหละ
เออต้องห้องเพลงเอาหน่อยห้องเพลง มันมาเชื่อ เอาเพลงมาว่าเลยเนาะ ยินดีที่ เพื่อนรักกันร่วมใจมัน ขอให้ผม
แก่กว่าแล้วแก่
กันให้นานเถิด ที่รู้จัก เพื่อนรักมาร่วมใจให้ คอยผูกสัมพันธ์รวมรักกันให้นานเถิดเอ่ย
แต่ว่า เอาละ ต้องใส่พริก กับพริก ก็บอกว่าเผ็ดหน่อยเผ็ดมันแต่เราจะมันกินได้กำก็ได้กินกับสะนะ สะแต่เรากินอย่างนี้ กินนั่นมันตลอด จะได้รสชาติอะไร
แต่น่ะเอา P P แม่
กินมัน กินได้เอามาสองจาน
ไม่ใช่ ไอ้เผ็ด
ใน
เผ็ดแต่มัน เป็นกับเผ็ด ว่าที่ กาควายตึงลาบตึง
แชร์มา เพราะมันมี ล็อกไหมล็อก ซอยเก้ามีซอยเก้า มาเซอร์ ไปกินข้าวกัน ซอยเก้า ไปมามีซอยเก้า สักหน่อย ไม่กับโยกเข้ามา มัน ตึงด่าเนี่ย
นั่นเดียว เมา การ รับปิ๊กนักตุ๊ก เชื่อไหม ไอ้ที่นักตัว เลยก็
แต่ ตามไปกับ
แล้ว
ไปชื่อบ้านกัน
อันนี้ยังครับ กินเหล้าแล้วจะเมา กินเหล้าเมาแล้วจะดีนี่นะ
ที่วัน ที่อยู่ไปกินนี่แหละ อย่างนี้
คาราโอเกะ ไม่ใช่คาราโอเกะมันเป็นคาราโอเกะ
เอา โอ้ มันก็ได้เป็นคนห้อง ตกในห้อง เหมือนคนที่โลกนะ บ้าน กลางห้องนะ ไปมา
100 วัน
อันนี้ ไปเมื่อไหร่แก
ไป ค่ายหา กดเลย ขึ้นไป บัวหมี พระราชทาน โอ้ให้เหมา
วิ่งวิ่ง เราไป
ก็
ไปนี่แหละ ไป
เอา
แม่ไป ไม่ได้แค่
เอาแล้ว ไปคู่กับคน
ไป แต่ว่า ตอนที่ หน้าต้องแต่หน้าตัก แก่ มันเป็นห้า
แรกขึ้นจากบ้านก็ไปโอ้ออกไปทางนี้นะ ไหวเว้ยได้ที่เขาบ้าน
แรงใจ บ้านโลกบ้านนี้ตอนไป เข้า พุทธโลก เข้าไปถึง และ บ้านตรง ลง ออกกำลังกาย เอาผ้าห่อที่เป็นธรรมะ
วันนี้นั้นอาจจะ เกิน ความอันนี้เกินไป ว่าโจโลกขึ้นมามันจะค่อยตั้ง ค่อยเลิก อันนี้มาไป
รอบหลายปีนะ
หลายปีแล้วมันนึกถึงว่า วันนั้นเนี่ย ก็ เขาต้อง บอกว่า จะเป็นการกินยาหรือเป็นอย่างนี้ เขาก็เหมือนว่า อย่างหมอเนี่ยจะเป็น คนที่ตรวจโรคเลยเขาว่าเอารถไปซ่อมกับช่างเขาก็เอารถ ว่าไอ้ ที่ตัวเขาเนี่ย ถ้า เอา ว่า เป็นการเลิก ก็ อย่างนี้วันนี้ ว่า ภาพการ มันรถนะบางทีรถใหม่แต่ออกมาป้ายแดง แล้วแต่ ถ้าสภาพร่างกายมันสมบูรณ์ มัน เนี่ยมันวัน แล้วแต่ เอาที่เราว่า เดือนนี้ สองสามรอบ
เอาตอนนี้เลยไม่ได้ เราก็ค่อย วันนี้ วัน ไม่อยากจะบอกว่า ว่า
วันนี้วันนี้ เข้าใจแล้ววันหน้าวันนั้นน่ะเราสภาพร่างกายมันดีมันเคยไปเล่นสเปนวันไอ้อย่างบ้าน เอามาเพื่อสุขภาพ
ให้ไปขอ ไม่ ได้ พอเมื่ออายุ สาว วันนี้แอลแอลไม่
อะไรบ้าง อะไรบ้าง ทำไม ขอลูกดีกว่าเหรอแล้วทุกวันนี้ดูกินเหล้าไหมไม่กิน ซื้อสูบบุหรี่ไหมสูบ หรือเอาผู้หญิงมาไม่เอา แล้วพี่อะไรว่ามึง ตาย ไม่ใช่มันไม่ได้ คือเขาอาจจะเขาจะต่อย เข้าใจไหม ขณะในตอนที่มันมีเนี่ยแต่ว่า คนเรามันเหมือนทุกวันนะ วันนี้วันพรุ่งนี้หรือว่า ไม่รู้กัน เจ้าบอกว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ นะ อันนี้มาจาก เฮ้ยเกินไปร่างกายสภาพนี้ไอ้เหรอไม่ใช่ ก็ต้องหู ถ้าว่า เราเอา เขาเอา ก็เล่านะไม่กินแล้ว เอาเข้าวันนี้ พอละ ปล่อยไปล้างหรือว่า ได้เนี่ยก็ มาแล้ว ไปนี้ เก้า ปวิญญาไม่ได้เก้า
อันนี้ก็ดีนั่งได้ด้วย
มันนั่งได้ด้วยนะคนได้ได้